สวัสดีครับ สรุปข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2568 มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ แอป TikTok กลับมาโหลดได้แล้วใน App Store สหรัฐ เมื่อวันที่ 19 มกราคม ปี 2025 ที่ผ่านมา แอป TikTok ถูกลบออกไปจาก App Store ในสหรัฐ เนื่องจากต้องปฏิบัติตามคำสั่งแบน เพราะ ByteDance ขายกิจการ TikTok ไม่ทันก่อนเส้นตาย คำสั่งการสั่งแบนแอป TikTok ออกจาก App Store นั้น มีการผ่านกฎหมายครั้งแรกในเดือนเมษายนปี 2024 และมีการแจ้งให้ ByteDance ขายกิจการ TikTok ให้บริษัทอื่นที่อยู่นอกประเทศจีนภายใน 9 เดือน แต่ก็ไม่สำเร็จ ByteDance ต่อสู้กับกฎหมายดังกล่าว ทั้งมีการอ้างเรื่องการขัดรัฐธรรมนูญ การใช้อำนาจที่มากจนเกินไป แต่สุดท้ายศาลสหรัฐก็ยังยืนคำสั่งแบนอยู่ดี หลังจากที่ทรัมป์รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 20 มกราคม ปี 2025 ที่ผ่านมา ก็ได้มีคำสั่งผ่อนปลนยืดเวลาการแบน TikTok ออกไปอีก 90 วัน โดยในช่วงแรกนั้น Apple ยังยึดคำสั่งศาลที่แบนแอป TikTok ใน App Store อยู่ พร้อมออกชี้แจงว่า Apple ปฏิบัติตามกฎหมายและอำนาจศาล TikTok ถูกแบนใน App Store ของ Apple นานเกือบเดือน แต่ผู้ใช้ที่มีแอปอยู่ยังสามารถเข้าใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้าจะดาวน์โหลดหรือว่าอัปเดตแอปจะไม่สามารถทำได้ แต่ณวันที่ผมรายงานนะครับก็คือวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2025 แอป TikTok กลับมาให้ดาวน์โหลดใน App Store สหรัฐได้แล้ว Bloomberg รายงานว่า Apple ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของแพม บอนดี้อัยการสูงสุดของสหรัฐที่ได้ส่งจดหมายแจ้งไปยัง Apple แต่ไม่มีรายละเอียดว่าข้อความในจดหมายพูดถึงอะไรบ้าง ทรัมป์กำลังหาแนวทางและข้อตกลงที่จะทำให้ TikTok สามารถขายกิจการได้ โดยรองประธานาธิบดีสหรัฐ JD Vance ได้รับมอบหมายหน้าที่ในการดูแลดีลนี้ แต่ว่าทางรัฐบาลจีนยืนยันว่าจะไม่มีการขายกิจการ TikTok ทำให้ดีลนี้ซับซ้อนขึ้นครับ ซึ่งอยู่ในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน 10% ก็คือเป็นกำแพงภาษีของจีนที่เพิ่มขึ้นทำให้ความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลจีนกับสหรัฐเนี่ยยังคงอยู่ สินค้า Apple ราคาพุ่งสูงขึ้นในสหรัฐ หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีนำเข้า 10% โดนัลด์ทรัมป์เคยใช้นโยบายลักษณะเดียวกันในสมัยแรกของเขาครับ โดยกำหนดภาษีนำเข้าจากจีน แต่ Apple ได้รับการยกเว้น แต่ในรอบนี้การที่ทรัมป์มารับตำแหน่งประธานาธิบดีรอบที่ 2 ภาษี 10% ถูกนำมาใช้กับสินค้าทุกชนิดที่มาจากจีน โดยไม่มีข้อยกเว้น ในตอนแรกทรัมป์จะกำหนดภาษีนำเข้าสูงถึง 100% สำหรับชิปซิลิคอนที่ผลิตในจีน แต่สุดท้ายแล้วนโยบายดังกล่าวไม่ได้ถูกนำมาใช้ เนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อบริษัทในสหรัฐที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในประเทศ โดยใช้ชิ้นส่วนนำเข้าจากจีน ต่อมาทรัมป์ได้กำหนดภาษีนำเข้า 25% สำหรับสินค้าทุกชนิดจากแคนาดาและเม็กซิโก และภาษี 10% สำหรับสินค้าจากจีน โดยแคนาดาและเม็กซิโกตอบโต้ด้วยมาตรการต่างๆ รวมถึงให้คำสัญญาว่าจะเพิ่มการคุ้มครองชายแดน เพื่อลดการอพยพที่ผิดกฎหมาย และการลักลอบขายยาเสพติด ภาษีนำเข้า 10% สำหรับสินค้าจากจีนมีผลบังคับใช้แล้ว และไม่นานหลังจากนั้น จีนก็ได้ประกาศกำหนดภาษีตอบโต้สำหรับสินค้าจากสหรัฐหลายรายการเช่นกัน โดยนโยบายนี้ครับ Apple ต้องจ่ายภาษีนำเข้าเพิ่มอีก 10% สำหรับสินค้าทุกชิ้นที่นำเข้าจากจีน โดยหลายบริษัทคาดว่าจะส่งต่อค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนี้ให้กับผู้บริโภคแทนครับ โดยการปรับขึ้นราคาตัวสินค้า อย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า Apple จะตอบสนองกับสถานการณ์นี้อย่างไร อีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องจ่ายค่าสินค้าแพง ก็คือการแบกรับต้นทุนเอาไว้เอง ซึ่งทำให้บริษัทเนี่ยอาจมีกำไรลดลงด้วย ใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้ากำลังเป็นเทรนด์ในสหรัฐ The New York Times รายงานข้อมูลว่าผู้ใช้ในสหรัฐหลายรายกำลังนิยมใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้าแทนข้อมือ โดยอ้างเหตุผลหลายประการ ข้อแรกก็คือเขาเผยว่าข้อมือเล็ก ผู้ใช้บางคนอาจมองว่าการใส่ Apple Watch ที่ข้อมือมันหลวมเกินไปทำให้การวัดอัตราการเต้นของหัวใจไม่แม่นยำ ต่อมาก็คือเรื่องของรอยสัก รอยสักที่ข้อมืออาจบดบังการทำงานของฟีเจอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ เนื่องจากรอยหมึกสักอาจไปบังแสงจากเซ็นเซอร์ ข้อที่ 3 ก็คือการนับก้าวแม่นยำกว่า ผู้ใช้บางรายเชื่อว่าการใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้านั้น จะนับก้าวได้แม่นยำกว่าเมื่อเดินหรือวิ่ง สภาพผิวหนัง ผู้ใช้ที่มีปัญหาสภาพผิวหนังอาจรู้สึกไม่สบายเมื่อใส่ที่ข้อมือ เลยย้ายไปใส่ที่ข้อเท้าแทน และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของอาชีพ บางอาชีพ เช่น ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ จะไม่สามารถสวมอุปกรณ์ที่ข้อมือได้ เนื่องจากข้อกำหนดด้านสุขอนามัย จากเทรนด์ดังกล่าวครับ Apple ยังไม่ได้ให้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้าว่าเหมาะสมหรือไม่ แต่ในเอกสาร support ของ Apple ระบุว่าฟีเจอร์การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนั้น จะคำนวณแคลอรี่ตอนสวมใส่บนข้อมือเท่านั้น โดยไม่มีการระบุว่าใส่ที่ข้อเท้าหรือส่วนอื่นได้หรือไม่ อีกมุมมองหนึ่งก็คือการใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้านั้น อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นกำไลข้อเท้าหรือ EM ที่ใช้ติดตามผู้ที่ถูกควบคุมด้านกฎหมายด้วย แม้เหตุผลเรื่องการใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้านั้นจะดูแล้วมีประโยชน์ แต่ผู้ใช้ก็ควรพิจารณาถึงความเสี่ยง และผลกระทบจากการใช้งานด้วย เช่น การใส่ Apple Watch ที่ข้อเท้าตอนวิ่ง หากรัดสาย Apple Watch ไม่แน่นเกินไป ก็อาจทำให้หลุดได้ โดยณตอนนี้นะครับ แนะนำว่าให้ผู้ใช้เนี่ยสวมใส่ Apple Watch บนข้อมือ ตามคำแนะนำการใช้งานของ Apple ไปก่อน จนกว่าจะมีการพิสูจน์ หรือว่าคำชี้แจงจาก Apple ออกมา Apple ซื้อกิจการ Pixelmator แล้ว หลังจากที่ผ่านการอนุมัติครับ ทางผู้พัฒนาแอป Pixelmator Pixelmator Pro และ Photomator ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของ Apple แล้ว กล่าวก็คือถูก Apple ซื้อกิจการไปเรียบร้อยแล้วครับ แอปกลุ่ม Pixelmator นั้นเป็นแอปแก้ไขรูปภาพ แก้ไขภาพถ่าย ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Photoshop ของ Adobe ครับ โดย Pixelmator นั้นเน้นออกแบบตัวแอปให้ใช้งานง่าย เรียบง่าย มีประสิทธิภาพ ซึ่งตัวแอปมีให้ใช้งานบนอุปกรณ์ของ Apple เท่านั้น การที่ Pixelmator ถูก Apple ซื้อกิจการไป ณ ตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆกับแอป Pixelmator Pixelmator Pro และ Photomator แต่ก็มีรายงานว่า Apple อาจรวมแอปเหล่านี้ทั้งบน iOS iPadOS และ macOS ให้เป็นตัวเดียวกัน เพราะตอนนี้ตัวแอปขายแยกกันไปในแต่ละอุปกรณ์ Apple มีเครื่องมือการแก้ไขรูปภาพเพียงตัวเดียวก็คือแอป Photo บน iPhone iPad และ Mac ครับ ก่อนหน้านี้ Apple ก็เคยมีแอปของตัวเองชื่อว่า Aperture แต่ก็ถูกนำออกไปจาก Mac App Store ในปี 2015 Apple เคยซื้อกิจการลักษณะนี้มาก่อนครับ ทั้ง Final Cut Pro ที่เป็นแอปตัดต่อวิดีโอ Logic Pro ที่เป็นแอปตัดต่อเสียง และล่าสุดก็เป็น Pixelmator Pro และแอปในเครือที่เป็นแอปปรับแต่งภาพ ดังนั้นครับ ณ ตอนนี้ถือว่า Apple มีเครื่องมือสำหรับศิลปิน นักสร้างสรรค์ผลงานมืออาชีพอยู่ในมือเกือบครบแล้ว AirPods พร้อมเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ เหมือน Powerbeats Pro 2 เปิดตัวเร็วสุดปลายปี 2025 นี้ ก่อนหน้านี้ Apple ได้เปิดตัว Powerbeats Pro 2 ไป โดยหนึ่งในฟีเจอร์สำคัญก็คือตัวหูฟังครับ ใส่เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจมาด้วย และคาดว่าฟีเจอร์ตัวนี้จะถูกนำไปใส่ใน AirPods เช่นกัน เมื่อผู้ใช้สวมใส่หูฟัง Powerbeats Pro 2 ทั้งสองข้าง และเปิดใช้ฟังก์ชันการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เซ็นเซอร์ LED แบบ Optical ครับ จะยิงแสง 100 ครั้งต่อวินาที เพื่อวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ผ่านการไหลเวียนของเลือด แล้วหลังจากนั้นก็จะส่งข้อมูลไปยังแอปฟิตเนสแบบเรียลไทม์เพื่อเก็บข้อมูลอัตราการเต้นของหัวใจระหว่างการออกกำลังกาย แล้ว sync ข้อมูลนั้นกับแอปสุขภาพบน iPhone ด้วย ฟีเจอร์ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับการตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจบน Apple Watch โดยถ้าผู้ใช้สวมใส่ทั้ง Powerbeats Pro 2 และ Apple Watch ในเวลาเดียวกัน แอปต่างๆ จะใช้ฟังก์ชันบน Apple Watch เป็นขั้นเริ่มต้นก่อน และ AirPods ในอนาคตก็คาดว่าจะเป็นแบบเดียวกัน ในการเปิดตัว Powerbeats Pro 2 นั้น มาร์ค เกอร์แมนเผยว่า AirPods รุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมฟีเจอร์การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ จะต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะเปิดตัว โดยคาดว่าจะถูกใส่มาเร็วสุดใน AirPods Pro รุ่นที่ 3 ที่อาจเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้สำหรับ Powerbeats Pro 2 เนี่ยผมทำคลิปสรุปไปแล้ว สามารถไปดูกันได้เพิ่มเติมเลยนะครับ แอป Apple TV สำหรับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต Android ดาวน์โหลดได้แล้ว Apple ได้เปิดให้ผู้ใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต Android สามารถดาวน์โหลดแอป Apple TV ได้แล้วครับ สามารถรับชมความบันเทิงได้มากมาย เพราะก่อนหน้านี้จะมีเฉพาะในสมาร์ททีวีเท่านั้น แอป Apple TV สำหรับ Android มีภาพยนตร์และซีรีส์ให้ชมมากมาย โดยผู้ใช้ Android สามารถสมัครสมาชิก Apple TV Plus MLS Season Pass โดยใช้บัญชี Google Play ของอุปกรณ์ Android หรือ Google TV สมัครได้เลย พร้อมทดลองใช้งาน Apple TV Plus ได้ฟรี 7 วัน แอป Apple TV สำหรับ Android มาพร้อมฟีเจอร์เด่นๆ หลายอย่างครับ อย่างเช่น Continue Watching ที่สามารถกลับมาดูเนื้อหาต่อจากที่ค้างไว้บนอุปกรณ์ได้ทุกเครื่อง Watch List สำหรับการกดติดตามสิ่งที่อยากดูในภายหลัง และแอป Apple TV รองรับการสตรีมเนื้อหาผ่าน Wi-Fi หรือ Cellular และยังดาวน์โหลดไว้ดูแบบออฟไลน์ได้ด้วยสำหรับ Apple TV Plus บนอุปกรณ์ Android นะครับ จะมีค่าบริการอยู่ที่ 249 บาทต่อเดือน สามารถดาวน์โหลดแอป Apple TV สำหรับ Android ได้ที่ Google Play Store Apple กลับมาลงโฆษณาใน X แล้ว Max Rumo รายงานข้อมูลการพบโฆษณาใน X อ้างอิงจากโพสต์ของ Aaron Perlis นะครับว่าบัญชี X ของ Apple ได้ลงโฆษณาเรื่อง Safari ใน X และหลังจากนั้นก็มีการพบข้อมูลบัญชีของ Apple อีกบัญชีครับเป็นบัญชี Apple TV ที่ได้โปรโมทซีรีส์ของ Apple TV Plus ใน X ชี้ว่า Apple ได้กลับมาลงโฆษณาใน X อีกครั้ง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็เคยมีรายงานว่า Apple พิจารณากลับมาลงโฆษณาใน X แต่ก็ไม่มีข้อมูลว่าเมื่อไหร่ และในเดือนนี้ครับกุมภาพันธ์ปี 2025 เราก็เห็นกันแล้วว่า Apple กลับมาลงโฆษณาใน X เหมือนเดิม Apple เป็นหนึ่งในหลายแบรนด์ใหญ่ที่หยุดการลงโฆษณาใน X ครับ มีทั้ง Disney Coca-Cola Sony IBM Comcast และอื่นๆ เนื่องจากอีลอน มัสก์โพสต์ต่อต้านชาวยิว แต่เมื่อเวลาผ่านไปบางแบรนด์ก็กลับมาลงโฆษณาใน X อีกครั้งอย่างเช่น Disney เป็นต้น อีลอน มัสก์ซื้อกิจการ Twitter ในปี 2022 และเปลี่ยนชื่อเป็น X ในปี 2023 โดย X ภายใต้การดูแลของอีลอน มัสก์นั้น ถือว่าเป็นการเปิดเสรีทางการพูดแบบสุดโต่ง มีหลายโพสต์ที่เป็นประเด็นร้อนแรง แม้ X จะเป็นแพลตฟอร์มที่ดูแล้วสุดโต่ง แต่ทิมคุก CEO ของ Apple และคนอื่น ก็ยังมีบัญชีการใช้งานอยู่ และใช้ X เป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลเสมอ ส่วนอดีตผู้บริหาร Apple อย่างฟิล ชิลเลอร์ก็เลิกใช้ X แล้ว แล้วไปใช้แพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่น Blue Sky การที่ Apple แล้วก็แบรนด์ใหญ่กลับมาลงโฆษณาใน X เนี่ยก็ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าณตอนนี้เริ่มมีการผ่อนปรนหลายๆอย่าง และ X เนี่ยก็อาจจะมีผลประกอบการที่ดีอีกครั้งครับ เพราะว่ารายได้จากโฆษณาของแบรนด์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ก้อนใหญ่มากๆ CIRP รายงานผู้ใช้อัปเกรด iPhone รุ่นใหม่เร็วขึ้น CIRP รายงานข้อมูลอ้างอิงจากไตรมาสเดือนธันวาคมปี 2024 ว่าผู้ใช้ iPhone เลิกใช้รุ่นที่ใช้อยู่ แล้วไปซื้อรุ่นใหม่กันเร็วขึ้นครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดย 36% ของผู้ที่ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ เป็นผู้ใช้ iPhone รุ่นก่อนหน้ามาไม่เกิน 2 ปี ซึ่งเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นจากเดิม 31% ในไตรมาสเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ CIRP เผยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนับตั้งแต่ปี 2014 แม้ผู้ใช้จะซื้อ iPhone รุ่นใหม่เร็วขึ้น แต่ CIRP เผยว่าในระยะยาวของรอบการอัปเกรด iPhone รุ่นใหม่นั้น ก็ยังถือว่านานอยู่เหมือนเดิม และการอัปเกรด iPhone รุ่นใหม่ที่เร็วขึ้นนี้ เกิดขึ้นล่าสุดก็คือปลายปี 2020 เลย CIRP เผยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยครับ ทั้งโปรโมชั่นและการจูงใจด้วยบริการ ก็ส่งผลให้ผู้ใช้อัปเกรดเป็นรุ่นใหม่กันเร็วขึ้น และอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญก็คือการมาของ Apple Intelligence ที่ถูกจำกัดมีให้ใช้ในเฉพาะ iPhone รุ่นใหม่ๆเท่านั้น รอบการอัปเกรด iPhone รุ่นใหม่ของผู้ใช้นั้น สอดคล้องกับผลประกอบการล่าสุดของ Apple ครับ ที่รายได้จาก iPhone ลดลง เพราะการที่ผู้ใช้อัปเกรด iPhone รุ่นใหม่กันเร็วขึ้นนั้น มาจากกลุ่มผู้ใช้ที่ใช้ iPhone อยู่แล้ว และเป็นกลุ่มที่นิยมรุ่นใหม่ก่อนคนทั่วไป โดย CIRP มองว่าผู้ใช้ที่อัปเกรดช้าก็คือเป็นส่วนมากครับ อาจจะพิจารณาเหตุผลอื่นว่าเหมาะสมที่อัปเกรดหรือไม่ กล่าวคือคนที่ซื้อ iPhone รุ่นใหม่บ่อยๆเนี่ยหรือว่าอัปเกรดทุกปีเนี่ยสัดส่วนเนี่ยจะน้อยกว่าคนที่ถือครอง iPhone ไว้นานครับ การอัปเกรดของคนกลุ่มน้อยก็ส่งผลต่อรายได้ Apple เพราะว่าคนส่วนมากไม่ซื้อทำให้รายได้ iPhone ในไตรมาสล่าสุดเนี่ยลดลง Alibaba ยืนยันจับมือกับ Apple เป็น partner ในการให้บริการ AI ในจีน โจไซประธานใหญ่ของ Alibaba ครับได้เผยในงาน World Government Summit ที่ดูไบว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาเลือกที่จะทำธุรกิจกับเรา เพื่อต้องการใช้ AI ของเราขับเคลื่อนสมาร์ทโฟนของพวกเขา เรารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำธุรกิจกับบริษัทที่ยอดเยี่ยมอย่าง Apple The Information รายงานข้อมูลว่าหุ้นของ Alibaba พุ่งขึ้นทันที 8.6% หลังจากที่ประกาศร่วมมือกับ Apple โดย Alibaba ครับเพิ่งเปิดตัว AI รุ่นใหม่ไปในจีน แต่ Apple เองก็ไม่สามารถให้บริการ AI อย่าง Apple Intelligence ในจีนได้ เนื่องจากรัฐบาลจีนยังไม่อนุมัติ Apple Intelligence ที่ให้บริการในสหรัฐและหลาย ๆ ประเทศนั้น รองรับการใช้งานร่วมกับ ChatGPT ซึ่ง OpenAI ได้รับประโยชน์จากการติดตั้งในอุปกรณ์ของ Apple โดยตรงครับ โดย The Information รายงานว่า Apple และ Alibaba ได้ยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานของจีน เพื่อขออนุมัติการเปิดใช้งาน AI ในจีนแล้ว ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า Apple ได้มองข้าม DeepSeek ที่สร้างกระแสเขย่าตลาด AI ด้วยการเปิดตัว R1 ที่เป็นโมเดล AI ความสามารถพอๆกับ ChatGPT เนื่องจากมีต้นทุนและใช้ทรัพยากรน้อยกว่าหลายเท่าตัว แต่หลังจากนั้นครับฝั่งสหรัฐและหลาย ๆ ประเทศก็ต่างเริ่มแบน DeepSeek ห้ามใช้ในอุปกรณ์ของรัฐบาลด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคง ด้าน Apple เองครับก็จำเป็นต้องหา partner บริษัท AI ในจีน เพื่อที่จะสามารถให้บริการ Apple Intelligence หรือว่า AI ในจีนได้ โดยในช่วงแรกนั้นมีรายงานว่า Apple ได้เจรจากับไปตู่แต่เนื่องด้วยประเมินแล้วพบว่าไปตู่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานทำให้ Apple ต้องเลือกบริษัทอื่น ความร่วมมือระหว่าง Apple และบริษัท AI นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ Apple เจอปัญหารายได้จาก iPhone ลดลง เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจาก iPhone ของ Apple ทำตลาดในจีนได้ไม่ค่อยดี เนื่องจากถูกแบรนด์เจ้าถิ่นอย่างหัวเว่ยและ vivo ทำตลาดได้ดีมาก เผยภาพแนวคิด iPhone 17 Pro กล้องหลัง 3 ตัวในกรอบเหลี่ยมขนาดยักษ์ YouTube ช่อง Front Page Tech ได้เผยวิดีโอแนวคิด iPhone 17 Pro เผยให้เห็นดีไซน์กล้องหลังแบบใหม่ โดยในภาพเนี่ยจะเห็นว่ากล้องหลังของ iPhone 17 Pro ยังมี 3 ตัว และจัดเรียงเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม แต่จุดที่เปลี่ยนแปลงไปจาก iPhone 16 Pro ก็คืออยู่ในบนพื้นที่กรอบเหลี่ยมขอบมนขนาดใหญ่ ที่กินพื้นที่ด้านกว้างเต็มเครื่อง โดยตัวกล้องนั้นจะอยู่ทางซ้าย ส่วน LED Flash ไมโครโฟน และ LiDAR จะอยู่ชิดขอบขวา จอห์น พรอสเซอร์เผยว่า iPhone 17 Pro จะใช้ดีไซน์ฝาหลังเครื่องแบบ Two Tone โดยพื้นที่กล้องหลังนั้นจะเป็นโทนสีเข้ม ส่วนด้านล่างจะเป็นพื้นที่สีตัวเครื่องเหมือนเดิม จอห์น พรอสเซอร์อ้างว่าข้อมูลการดีไซน์ของ iPhone 17 Pro ที่นำมาทำแนวคิดนี้มาจากหลายแหล่งข่าวครับ แต่เลือกแหล่งที่พูดเหมือนกัน เอามาทำแนวคิด และตัวเขาเองอ้างว่าได้เห็นตัวอุปกรณ์มาแล้ว การออกแบบกล้องแบบใหม่นี้คาดว่าจะถูกนำไปใช้ทั้ง iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max ส่วน iPhone 17 Air รุ่นดีไซน์เครื่องบางนั้น ก็ลือว่าจะใช้ดีไซน์แบบทำนองเดียวกัน แต่ใช้กล้องหลังเพียงตัวเดียว ส่วน iPhone 17 Pro ตัวเริ่มต้นนั้น ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเป็นอย่างไร ภาพแนวคิดที่เราเห็นกันนี้จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยใกล้เคียงกับ Pixel 9 Pixel 9 Pro ที่มีแถบกล้องด้านหลังเหมือนกัน แต่การจัดวางกล้องหลังของ Pixel นั้นจะใช้เป็นแบบแนวนอน ไม่ได้เป็นแบบสามเหลี่ยมเหมือน iPhone ครับ ก่อนหน้านี้จอห์น ฟลอสเซอร์ได้เผยข้อมูลว่า iOS 19 จะปรับแอปกล้องใหม่ ใช้ดีไซน์โปร่งแสงเหมือน Vision OS ด้วย โดยตัวเขาเองเนี่ยเคยมีประวัติการปล่อยข่าวลือของ Apple แม่นยำมาหลายเรื่องเลยนะครับ iPhone 17 คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายนปี 2025 นี้ และคาดว่าหลังจากนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ทยอยออกมาเรื่อยๆ ส่วนจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่งท้ายด้วยการยืนยันประกาศวันเปิดตัวสิ่งใหม่ของ Apple จะจัดขึ้นในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2025 คาดว่าเป็น iPhone SE และอื่นๆ ผมได้ทำคลิปสรุปไว้แล้วสามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้นะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นสรุปข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2568 และเช่นเคยครับ มีข่าวสารให้ติดตามกันมากมาย สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook iMoD รวมถึงเว็บไซต์ iPhonemod.net ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงาน iMoD ด้วย คลิปนี้ผมเต้น iMoD ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ